ฝันเห็นคนตาย หรือศพ ส่งกลิ่นเหม็น ทำนายว่าจะได้ลาภจากเสี่ยงโชค หรือโชคลาภทางการค้าขาย และหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าคนตายนั้นมีน้ำเหลือง และหนอนไต่ยั้วเยี้ย ฝันนั้นจะทำให้โชคลาภสูงขึ้น เลขสี่เด่น เลขศูนย์รอง เลขนำโชค สิบสี่ สิบ สี่สิบสี่ สี่ร้อยสี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ร้อยเก้าฆ่า ฝันว่าถูกคนฆ่าตาย แต่ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทำนายว่า แม้มีศัตรูปองร้ายก็จะแคล้วคลาด มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ฆาตกรรม ฝันเห็นฆาตกรรม หรือเห็นคนวิวาททำร้ายกันถึงตาย หรือตนเองถูกฆ่าแต่กลับฟื้นขึ้นมาได้ ทำนายว่าจะพ้นเคราะห์ ศัตรูที่คิดร้ายจะกลับมาเป็นมิตรดี และจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคด้วย เลขสี่เด่น เลขศูนย์รอง เลขนำโชค สี่สิบ ยี่สิบหก เจ็ดสิบ สามร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยหก สี่ร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ตาย ฝันเห็นคนตาย ทำนายว่าจะได้ลาภหรือหมดเคราะห์ ถ้าฝันว่าตนเองตาย จะหมดเคราะห์ และจะได้ลาภติดตามมา เลขสี่เด่น เลขเจ็ดรอง เลขนำโชค ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ สี่ร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด